สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าจากร่างกายนะครับกับผมหมอเอ้วนายแพทย์ชัชพลเกียรติขจรธาดานะครับวันนี้ก็จะเป็นตอนที่ 7 แล้วนะครับของเรื่องที่เราคุยกันอยู่ก็คือเรื่องของหัวใจนะครับซึ่งก็จะเป็นตอนสุดท้ายแล้ววันนี้เนี่ยเราจะคุยถึงภาวะที่เรียกว่าภาวะช็อคนะครับทีนี้พูดถึงคำว่าช็อคนะครับผมเชื่อว่าในสำหรับคนทั่วไปนะครับความหมายเนี่ยมันจะหมายถึงอะไรก็ตามที่มันสะเทือนอารมณ์มากๆนะครับเช่นได้ยินข่าวที่มันน่ากลัวนะครับข่าวที่ทำให้เสียใจแล้วก็รู้สึกตกใจมากจนกระทั่งเกิดคำว่าช็อคขึ้นมา แต่ว่าคำนี้เนี่ยในทางวงการแพทย์เนี่ยมันมีความหมายที่ต่างไปเลยนะครับและหลายครั้งเนี่ยเวลาเราคุยกันหรือสื่อสารระหว่างทางคนที่อยู่ในวงการแพทย์นะครับหมอกับพยาบาลคุยกับคนทั่วไปหลายครั้งเนี่ยมันทำให้เกิดการเข้าใจผิดกัน เพราะฉะนั้นเริ่มแรกสุดนะครับเรามาดูก่อนว่าคำว่าช็อคในทางวงการแพทย์เนี่ยหรือที่หมอหรือพยาบาลใช้เนี่ยมันมีความหมายว่ายังไง โดยทั่วไปนะครับเวลาหมอหรือพยาบาลพูดถึงภาวะช็อคเนี่ยมันจะเป็นภาวะนะครับฉุกเฉินทางการแพทย์อันหนึ่งก็คือคนผู้ป่วยเนี่ยมีความดันเลือดที่ตกลงอย่างมากนะครับแล้วก็ตกลงอย่างรวดเร็วจนกระทั่งเลือดเนี่ยไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆที่สำคัญของร่างกายเนี่ยไม่พอเพียง ทีนี้พอเลือดไปเลี้ยงน้อยก็คือผลตามมาก็แน่นอนก็คือเซลล์ขาดเลือดนะครับขาดพลังงานอวัยวะนั้นขาดพลังงาน พอไม่มีพลังงานเนี่ยก็จะเซลล์ก็จะตายนะครับเนื้อเยื่อก็จะตายอวัยวะเนี่ยก็อาจจะหยุดทำงานได้ ทีนี้เวลาเราบอกว่าอวัยวะสำคัญนะครับที่ขาดเลือดที่เราห่วงกันมากๆเนี่ยก็ได้แก่อะไรบ้างหลักๆก็จะเป็นเรื่องของไตนะครับสมองหัวใจแล้วก็ปอด ซึ่งถ้าไม่สามารถแก้ไขภาวะที่ความดันเลือดมันต่ำลงไปเนี่ยได้อย่างทันท่วงทีเนี่ยก็อาจจะเกิดภาวะไตวายได้นะครับหรือเกิดภาวะสมองขาดเลือดหรือว่าหัวใจขาดเลือดได้ แล้วก็แน่นอนว่าผู้ป่วยถ้าเป็นมากๆนะครับก็อาจจะเสียชีวิตได้ และนั่นก็คือคำนิยามของคำว่าช็อคในทางการแพทย์นะครับทีนี้คำถามถัดไปก็คือว่าอะไรคือสาเหตุนะครับที่ทำให้ผู้ป่วยช็อค สำหรับสาเหตุของช็อคนะครับเนี่ยมันมีได้มากมายนะครับก็คืออะไรก็ได้ที่ทำให้ความดันเลือดเนี่ยมันตกลงอย่างรวดเร็วเช่น เลือดออกนะครับเช่นอาจจะจากรถชนนะครับโดนแทงโดนยิงเนี่ยเราก็จะมีเลือดออกหรือว่าอาจจะเกิดจากภาวะติดเชื้อในเลือดก็ได้นะครับทำให้ความดันเลือดเนี่ยมันตกลงอย่างรวดเร็วหรือในบางคนเนี่ยอาจจะแพ้ยานะครับแพ้ยาแบบที่แพ้รุนแรงนะครับความดันเลือดนี่ก็ตกได้ก็เกิดภาวะช็อกได้ทีนี้จะเห็นว่าสาเหตุที่มันทำให้เกิดภาวะช็อกได้เนี่ยมันมีหลากหลายมากนะครับ ดังนั้นในทางการแพทย์ในปกติก็เลยพยายามจะมีการจัดหมวดหมู่นะครับของสาเหตุของช็อกเอาไว้ คร่าวๆเนี่ยอาจจะแบ่งได้เป็น5ประเภทนะครับ5ประเภทใหญ่ด้วยกันทีนี้5ประเภทที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกนะครับภาษาทางการแพทย์เนี่ยเรียกว่าเป็น hypovolemic shock นะครับหรือว่าก็คือภาวะช็อคที่เกิดจากการเสียเลือดหรือเสียน้ำไปนะครับอย่างที่2นี่เรียกว่า cardiogenic shock cardio เนี่ยที่แปลว่าหัวใจนะครับก็คือว่าภาวะช็อคที่เกิดจากปัญหาต้นตอของปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่หัวใจ ภาวะที่3นะครับคือภาวะที่เรียกว่า septic shock นะครับ Septic เนี่ยหรือว่า sepsis เนี่ยคือภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด ก็คือภาวะช็อคที่เกิดจากการที่เรามีการติดเชื้อในกระแสเลือด ประเภทที่4นะครับเป็นภาวะช็อคที่ชื่อในภาษาการแพทย์เรียกว่า anaphylactic shock นะครับ ก็คือภาวะช็อคที่เกิดจากการแพ้แบบรุนแรงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับและอันที่5เนี่ยก็คือ neurogenic shock neuro ที่แปลว่าประสาทนะครับ ก็คือการช็อคที่เกิดจาก หรือว่าต้นเหตุสาเหตุมันมาจากความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับระบบประสาท โอเค อันนี้เป็น 5 ชื่อเร็วๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูทีละประเภทกันนะครับ จะอธิบายให้ฟังว่ากลไกของมันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องช็อคแบบในรายละเอียดแต่ละประเภทกันนะครับ ผมอยากจะขอเริ่มจากการทวนความจำเกี่ยวกับความดันเลือดก่อนสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าความเข้าใจตรงนี้เนี่ยมันจะสำคัญกับตรงที่เราจะไปเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องช็อค เราเคยคุยกันไปนะครับว่าความดันเลือดเนี่ยมันจะมากหรือน้อยเนี่ยมันมีปัจจัยที่ควบคุมอยู่ 4 อย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือตัวเรื่องของน้ำเลือดนะครับ ปริมาตรของน้ำเลือดที่ไหลเวียนอยู่ในระบบ ก็คือไหลเวียนอยู่ในเส้นเลือดต่างๆ ทั่วร่างกาย ว่ามันมีมากน้อยแค่ไหน ถ้าเรามีตัวน้ำเลือดนะครับ หรือว่าตัวเลือดเนี่ยในร่างกายเนี่ยมาก ความดันเลือดเนี่ยก็จะสูง ถ้าเรามีตัวปริมาตรของน้ำในเลือดเนี่ยน้อย ความดันก็จะต่ำ ปัจจัยที่ 2 ก็คือหัวใจเนี่ยบีบแรงแค่ไหนนะครับ ถ้าหัวใจบีบได้แรง ความดันก็จะสูง ถ้าหัวใจบีบไม่แรง ความดันเลือดก็จะต่ำ อันที่ 3 ก็คือความถี่หรือความเร็วในการเต้นของหัวใจ ถ้าหัวใจเราเต้นเร็วเนี่ยความดันเลือดก็จะสูงขึ้นนะครับ ถ้าเราหัวใจเราเต้นช้าลงเนี่ยความดันเลือดเนี่ยก็จะตกลง ปัจจัยที่4นะครับก็คือความใหญ่ของตัวเส้นเลือดแดงนะครับ ก็คือถ้าเส้นเลือดแดงมันหดตัวเล็กลงเนี่ยหรือว่าท่อมันเล็กลงเนี่ยความดันเลือดเนี่ยก็จะเพิ่มสูงขึ้น ถ้าเส้นเลือดมันขยายนะครับ ความดันเลือดเนี่ยก็จะตกลง ง่ายๆนะครับ4ข้อนี้นะครับ ปัจจัย4ข้อนี้ ปัจจัย4ข้อนี้นะครับจะทำให้เราเข้าใจประเภทต่างๆของช็อคได้ แล้วก็จะทำให้เข้าใจด้วยว่า ในการรักษาเนี่ยหมอจะรักษาให้ตรงสาเหตุเนี่ยได้ยังไงนะครับ หรือว่าแก้ปัญหาให้ตรงจุดนั้นมากขึ้นได้ยังไง เพราะว่าภาวะช็อคก็คือภาวะที่ความดันเลือดมันตกถูกไหมครับ แล้วก็ต้องแก้ที่4ปัจจัยตัวนี้แหละ โอเค คราวนี้มาดูกันนะครับว่าช็อคแต่ละประเภทเนี่ยมันมีรายละเอียดยังไงบ้าง เริ่มจากช็อคประเภทแรกนะครับที่เรียกว่าเป็น hypovolemic shock นะครับ หรือว่าภาวะช็อคที่เกิดจากมีปริมาตรเลือดเนี่ยในเส้นเลือดเนี่ยน้อยลง โอเค เริ่มจากคำถามนะครับว่าทำไมเราถึงได้มีปริมาตรเลือดในร่างกายน้อยลงคำตอบก็ตรงไปตรงมามากๆเลยนะครับ ก็คือว่าเกิดจากการเสียเลือดอย่างรวดเร็วนะครับ ส่วนสาเหตุเนี่ยก็จะเป็นอะไรก็ได้นะครับ เช่นอุบัติเหตุนะครับ รถชน มีดแทงนะครับ โดนยิง อันนี้ตรงไปตรงมานะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับก็มีเลือดออกในลักษณะอื่นได้ เช่น ในคนที่มีเลือดออกในทางเดินอาหารรุนแรงนะครับ ถ้าเลือดเนี่ยมันออกจากทางเดินอาหารส่วนบนๆนะครับ เช่นออกในหลอดอาหารนะครับแถวๆนี้นะครับ คนไข้เนี่ยก็จะอาเจียนออกมาเป็นเลือดสดๆได้นะครับส่วนถ้าบางคนเลือดออกในทางเดินอาหารส่วนที่มันต่ำลงไปนะครับเช่นแนวกระเพาะอาหารลำไส้เล็กหรือลำไส้ใหญ่เนี่ย เลือดเนี่ยก็จะออกไปทางทวารหนักนะครับคือถ่ายออกมาเป็นเห็นเป็นเลือดดำๆนะครับเป็นเลือดเก่าๆส่วนสาเหตุว่าทำไมถึงเกิดทางเดินเลือดออกในทางเดินอาหารเนี่ยที่พบบ่อยมากๆนะครับโดยเฉพาะในคนสูงอายุก็คือว่าในคนที่กินยาพวกยาแก้ปวดนะครับกลุ่มที่เรียกว่า NSAIDs เนี่ยเป็นประจำนอกเหนือจากนี้ก็เป็นยาพวกกลุ่มที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์นะครับเช่นยาพวกยาลูกกลอนนะครับยาหม้อพวกนี้เนี่ยถ้ากินเป็นประจำนานๆเนี่ยก็ทำให้เกิดเลือดออกในทางเดินอาหารได้ง่ายเหมือนกันโดยปกตินะครับร่างกายของเราเนี่ยมันจะมีกลไกที่จะตอบสนองหรือพยายามแก้ไขความผิดปกติที่เกิดขึ้นนะครับอย่างกรณีนี้ก็เช่นกันนะครับแรกสุดเลยนะครับที่ร่างกายพยายามจะทำก็คือว่ามันพยายามจะทำให้หัวใจของเราเนี่ยเต้นเร็วขึ้นและก็แรงขึ้นเพราะหวังว่าเมื่อหัวใจเราทำงานหนักขึ้นเนี่ยก็คือบีบตัวทั้งเร็วและแรงขึ้นเนี่ยมันจะช่วยให้ความดันเลือดเนี่ยที่ตกลงเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือว่าอย่างน้อยคือมันพยุงให้คงที่เอาไว้ ซึ่งถ้าเลือดที่ออกเนี่ยมันหยุดไปแล้วนะครับก็คือหมายถึงอาจจะหยุดด้วยตัวมันเองนะครับหรือว่ามีกลไกในร่างกายที่ทำให้เลือดมันหยุดได้เนี่ย การที่หัวใจทำงานหนักขึ้นเนี่ยมันก็พอเหมือนกับช่วยซื้อเวลาได้นะครับพยุงความดันเอาไว้เมื่อความดันเนี่ยมันไม่ตกมากเกินไปเลือดก็ยังไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้แต่ถ้าร่างกายไม่สามารถควบคุมการไหลของเลือดได้นะครับคือเลือดยังเสียไปเรื่อยๆเนี่ยวิธีนี้นะมันก็ได้ผลแค่ชั่วคราวเท่านั้นแต่อย่างน้อยเนี่ยก็เป็นให้เห็นว่าเป็นกลไกหนึ่งที่ร่างกายเนี่ยพยายามที่จะแก้ปัญหา กลไกที่2นะครับที่ร่างกายมันทำก็คือว่าเมื่อความดันมันตกเนี่ย สมองเนี่ยก็จะสั่งให้เส้นเลือดแดงนะครับหดตัวเพื่ออะไร เพื่อเป็นการพยุงความดันของเลือดเอาไว้นะครับ คืออย่างนี้ครับลองนึกภาพนะครับสมมติว่าเราไปรดน้ำต้นไม้นะครับสมมติว่าน้ำจากก๊อกเนี่ยมันเบาเกินไปวิธีหนึ่งที่เราอยากให้น้ำมันพุ่งไปไกลๆก็คือเราบีบสายยางถูกไหมครับกรณีนี้ก็เหมือนกันก็คือว่าตอนที่เลือดเนี่ยหรือว่าน้ำในเส้นเลือดเนี่ยมันน้อยลงนะครับ เลือดก็จะไหลตามเส้นเลือดเนี่ยไปได้เอื่อยๆนะครับคือน้ำเลือดมันไม่พุ่งไปถ้าเราอยากให้มันพุ่งไปถึง อวัยวะปลายทางได้และไปด้วยความแรงเนี่ยเราก็ต้องบีบตัวเส้นเลือดลงแต่วิธีนี้จริงๆมันก็มีปัญหานะครับก็คือมันก็ทำให้เกิดปัญหาใหม่เพราะว่าเมื่อเส้นเลือดเล็กลงเนี่ยเลือดที่ไหลผ่านเส้นเลือดไปเนี่ยมันก็ไปได้น้อยลงถูกไหมครับมันก็คล้ายๆกับว่าเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนก็คือว่าอย่างน้อยเนี่ยไปเลือดไปได้น้อยลงแต่ให้มันพุ่งไปถึงเป้าหมายนอกเหนือจากนั้นนะครับวิธีที่3ก็คือสมองก็จะมีการพยายามจัดสรรการส่งเลือดไปอวัยวะต่างๆใหม่นะครับโดยที่สมองเนี่ยจะเน้นการส่งเลือดไปที่อวัยวะสำคัญก่อนดังนั้นอวัยวะที่ไม่ค่อยสำคัญมากอย่างเช่นผิวหนังเนี่ยก็จะมีเลือดไหลไปเลี้ยงน้อยนี่จะเห็นว่ากลไกเหล่านี้ของร่างกายนะครับมันเหมือนเป็นการพยายามทำทุกอย่างที่ร่างกายพอจะทำได้นะครับถ้าความดันเลือดมันตกชั่วคราวเนี่ยกลไกเหล่านี้มันก็จะพอช่วยได้ก็คืออย่างที่ว่าคือเหมือนซื้อเวลาสั้นๆนะครับถ้าการ บาดเจ็บนะครับหรือการไหลของเลือดมันหยุดได้เนี่ยกลไกพวกนี้มันก็จะช่วยให้ร่างกายต่างๆหรืออวัยวะต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะ รอดผ่านวิกฤตนั้นไปได้แต่อย่างในยุคปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมีการแพทย์เข้ามาช่วยถูกไหมครับก็คือในคนที่มีภาวะเลือดออกมาเนี่ยเราหมอเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปที่บริเวณที่เลือดออกนะครับเช่นถ้ามีเลือดออกในทางเดินหายใจนะครับอาจจะมีการผ่าตัดเนี่ยเพื่อเข้าไปห้ามเลือดได้นะครับ หรืออาจจะเป็นการส่องกล้องนะครับเข้าไปแล้วก็เพื่อไปจี้ที่จุดที่เลือดออกนะครับหรือว่าไปผูกเส้นเลือดทำให้การไหลของเลือดเนี่ยหยุดได้ โอเคนั่นเป็นการช็อคแบบที่1นะครับคราวนี้มาดูการช็อคแบบที่2กันบ้าง ภาวะช็อคที่2นะครับมีชื่อเรียกว่า cardiogenic shock นะครับ cardio เนี่ยแปลว่าหัวใจนะครับก็คือตรงไปตรงมาก็คือว่าหัวใจเนี่ยมันไม่มีแรงนะครับที่จะปั๊มเลือด ทำให้ความดันมันตกลงพอความดันตกลงเนี่ยเลือดก็ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยไม่พอทีนี้คำถามก็คือว่าอะไรคือสาเหตุนะครับที่ทำให้หัวใจเนี่ยบีบเลือดไม่ไหว คำตอบนะครับก็มีได้หลายสาเหตุนะครับซึ่งจริงๆก็เป็นเรื่องที่เราเคยคุยกันไปแล้วตอนที่เราคุยเรื่องของหัวใจวายนะครับก็คือ episode ที่แล้ว ปัญหาเนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้จากทั้งตัวกล้ามเนื้อหัวใจนะครับเช่นอาจจะมีเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดกล้ามเนื้อหัวใจตายทำให้ตัวกล้ามเนื้อเนี่ยมันบีบตัวไม่ไหวนะครับหรืออาจจะเป็นเรื่องของระบบไฟฟ้านะครับก็คือที่เราคุยกันไปว่า ปกติเซลล์กล้ามเนื้อของหัวใจเนี่ยมันทำงานด้วยระบบไฟฟ้าถ้ามันมีปัญหาเรื่องไฟฟ้าเนี่ยอาจจะทำให้เซลล์ในเซลล์กล้ามเนื้อของหัวใจเนี่ยมันทำงานไม่ประสานกันพอไม่ประสานกันเนี่ยการบีบตัวเนี่ยมันก็ไม่มีประสิทธิภาพทีนี้เรามาดูวิธีการพยายามที่จะแก้ปัญหาของร่างกายกันบ้างนะครับจริงๆก็เหมือนเมื่อกี้นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ปัญหาอยู่ที่หัวใจเพราะฉะนั้นทำให้หัวใจเนี่ยบีบตัวมากขึ้นหรือว่าบีบตัวเร็วขึ้นเนี่ยก็คงไม่ไหว วิธีแก้ได้ก็คงเป็นเรื่องของการที่เส้นเลือดต่างๆในร่างกายเนี่ยพยายามจะหดตัวเพื่อพยายามที่จะพยุงความดันเอาไว้ แต่เอาจริงๆเนี่ยวิธีการหรือว่ากลไกของธรรมชาติมันก็คงไม่สามารถทำอะไรได้มากถูกไหมครับเพราะปัญหาเนี่ยมันคือการเสียหายที่หัวใจทีนี้วิธีการรักษาเนี่ยก็เป็นวิธีการรักษาเฉพาะโรคของหัวใจแต่ละโรคไปนะครับโอเคมาดูช็อคแบบที่3นะครับ ภาวะช็อคแบบที่3นี่ก็คือภาวะช็อคที่มีชื่อว่า septic shock นะครับก็คือเกิดภาวะติดเชื้อรุนแรงเนี่ยจนกระทั่งความดันตกได้ ทีนี้คำว่า septic เนี่ยมันก็คืออย่างที่บอกก็คือแปลว่าติดเชื้อนะครับซึ่งบางครั้งมันก็อาจจะเริ่มจากที่ใดที่หนึ่งก่อนเช่นอาจจะเริ่มจากติดเชื้อที่แขนที่ขาอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วบังเอิญว่าแผลเนี่ยหรือว่าการติดเชื้อเนี่ยมันอาจจะลามขึ้นนะครับแล้วทำให้เชื้อโรคเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียหรือว่าติดเชื้อเชื้อราต่างๆเนี่ยมันหลุดเข้าไปในกระแสเลือดเกิดภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดซึ่งทางการแพทย์เนี่ยใช้คำว่า sepsis ทีนี้คำถามก็คือว่าเมื่อแบคทีเรียหรือเชื้อราเนี่ยมันเข้าไปในกระแสเลือดแล้วเนี่ยมันทำให้ความดันเลือดมันตกได้ยังไง คำตอบนะครับก็คือมันอาจจะมาจาก2กลไกด้วยกัน กลไกแรกเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของตัวแบคทีเรียหรือตัวเชื้อราเองก็คือสารแบคทีเรียบางตัวนะครับมันสามารถที่จะสร้างสารเคมีบางอย่างออกมาได้แล้วสารเคมีเนี่ยมันทำให้เส้นเลือดเนี่ยขยายตัวได้ถ้าการติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยมันรุนแรงนะครับแล้วมีสารเคมีที่ว่าเนี่ยออกมาเยอะมากเนี่ยเส้นเลือดก็จะขยายตัวทั่วตัวทำให้ความดันเลือดเราตกลงอย่างมากได้จนถึงภาวะที่เข้าสู่ภาวะช็อกได้อันนั้นก็เป็นกลไกแรกนะครับกลไกที่2นะครับบางครั้งความดันที่ตกเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดจากสารเคมีที่แบคทีเรียเนี่ยสร้างขึ้นมาแต่เป็นผลจากการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันของเราเองนะครับหรือว่าอาจจะเป็นผลร่วมกันระหว่างทั้งแบคทีเรียแล้วก็ผลภูมิคุ้มกันของเราก็อย่างที่เราเคยคุยกันไปในเรื่องในตอนที่เราคุยเรื่องของภูมิคุ้มกันนะครับว่า ในเซลล์ภูมิคุ้มกันเนี่ยเวลามันต่อสู้กับเชื้อโรคเนี่ยหลายครั้งมันจะมีการสร้างสารเคมีออกมาต่อสู้ ทีนี้สารอักเสบบางตัวนะครับมันจะมีผลทำให้เส้นเลือดเนี่ยขยายตัวได้แล้วก็ยังรั่วได้ด้วยถ้าจำกันได้เนี่ยการที่เส้นเลือดขยายตัวและเกิดภาวะรั่วของเส้นเลือดเนี่ยมันเป็นข้อดีนะครับมันเป็นกลไกที่ดีเพราะว่าในภาวะทั่วไปเช่นมีภาวะติดเชื้อในเนื้อเยื่อต่างๆเนี่ยมันจะทำให้เซลล์ภูมิคุ้มกันที่ไหลเวียนอยู่ในเลือดเนี่ยสามารถออกจากเส้นเลือดแล้วไปต่อสู้กับเชื้อโรคที่อยู่ในเนื้อเยื่อได้แต่ถ้าสารอักเสบนี้นะครับมันมากเกินไปนะครับอย่างที่เกิดภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยแล้วมันกระจายไปทั่วตัวเนี่ยมันก็จะมีผลให้เส้นเลือดต่างๆในร่างกายขยายตัวได้แล้วก็ทำให้เกิดภาวะรั่วได้ผลก็คือพวกน้ำเลือดนะครับมันก็จะไหลออกจากเส้นเลือดเนี่ยเข้าไปในเนื้อเยื่อเมื่อน้ำในเลือดเนี่ยออกไปอยู่ในเนื้อเยื่อมากขึ้นเนี่ยผู้ป่วยก็จะดูตัวบวมๆนะครับแล้วก็จะอุ่นๆเพราะว่าตัวเลือดเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในเนื้อเยื่อเพิ่มขึ้น แล้วเมื่อน้ำในตัวเส้นเลือดเนี่ยมันน้อยลงเนี่ยความดันเลือดเนี่ยก็ตกลงแล้วก็ตกลงอย่างรวดเร็วและรุนแรงจนเข้าสู่ภาวะช็อกได้ทีนี้คำถามก็คือว่าเมื่อเกิดภาวะนี้ขึ้นนะครับร่างกายเนี่ยพยายามจะต่อสู้หรือพยายามที่จะแก้ไขความดันที่มันต่ำเนี่ย ยังไงบ้าง จริงๆก็คล้ายกับที่คุยกันไปนะครับอย่างแรกหัวใจเนี่ยก็จะเต้นเร็วขึ้นและแรงขึ้นนะครับเพื่อให้ความดันเนี่ยเพิ่มขึ้นแต่จริงๆมันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้มากเพราะสาเหตุหลักๆเนี่ยมันอยู่ที่การติดเชื้อดังนั้นนะครับในการรักษาเนี่ย หมอเนี่ยก็จะให้การรักษาถ้าเป็นลักษณะของการประคับประคองนะครับหรือรักษาแบบตามอาการไปก่อนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการให้น้ำเกลือนะครับหรือว่าให้สารน้ำเพื่อที่จะพยุงความดันเอาไว้ ส่วนการรักษาที่ตรงกับสาเหตุเลยก็คือเป็นเรื่องของการให้ยาปฏิชีวนะเพื่อเข้าไปฆ่าเชื้อโรคที่เป็นสาเหตุของภาวะติดเชื้อ โอเคแล้วก็มาถึงภาวะช็อกแบบที่4นะครับที่มีชื่อเรียกว่า anaphylactic shock นะครับก็คือภาวะช็อกที่เกิดจากการแพ้ การแพ้นะครับที่เราเรียกว่าเหมือนกับกลไกการแพ้เนี่ยจริงๆมันมีอยู่หลายประเภทด้วยกันนะครับมันมีกลไกที่ต่างๆกันไปนะครับแล้วก็มีหลายชนิดความรุนแรงเนี่ยก็ต่างกันไปซึ่งวันหลังเนี่ยผมจะพูดเรื่องการแพ้ให้ฟังนะครับ แต่การแพ้ที่เราจะคุยกันถึงวันนี้นะครับมันเป็นการแพ้ที่เรียกว่า anaphylactic shock นะครับซึ่งมันเป็นการแพ้แบบที่เรียกว่ารุนแรงที่สุดแพ้แบบนี้นะครับก็คือการแพ้แบบที่เหมือนคนแพ้พวกแพ้อาหารอย่างรุนแรงนะครับเช่นแพ้กุ้งแพ้ถั่วลิสง หรือว่าบางคนที่ได้รับยาปฏิชีวนะฉีดเข้ามาในเส้นเลือดหรือแพ้ยาบางอย่างเนี่ยแล้วมีความดันเลือดตกอย่างรวดเร็วจนถึงขั้นเสี่ยงที่จะเสียชีวิตสำหรับกลไกการแพ้แบบนี้นะครับเราเคยพูดถึงกันไปนิดนึงนะครับในตอนที่เราคุยเรื่องระบบภูมิคุ้มกันนะครับ ก็คือ ในเซลล์ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันจะมีเซลล์อยู่ตัวหนึ่งนะครับชื่อว่า mast cell นะครับซึ่งเมื่อเซลล์ตัวนี้มันถูกกระตุ้นให้ทำงานเนี่ยมันจะปล่อยสารเคมีมาตัวหนึ่งซึ่งจริงๆปล่อยหลายตัวนะครับแต่ตัวหลักตัวที่เราสนใจก็คือสารที่ชื่อว่าฮิสตามีน ซึ่งฮิสตามีนเนี่ยมันก็เป็นสารเคมีที่มีประโยชน์กับร่างกายนะครับมันช่วยเรื่องของการ ชะล้างช่วยเรื่องของการต่อสู้กับเชื้อโรคซึ่งเราเคยคุยกันไปตอนที่คุยเรื่อง episode เรื่องภูมิคุ้มกันนะครับถ้าใครจำไม่ได้ลองย้อนกลับไปฟังนะครับมันจะทำให้เข้าใจตรงนี้มากขึ้น แต่ในบางครั้งนะครับในบางคนเนี่ยตัวกลไกเนี่ยมันทำงานมากเกินไปจนกระทั่งมันเหมือนกับคุมไม่อยู่นะครับแล้วก็กลไกที่มันมีประโยชน์เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นโทษที่รุนแรงขึ้นมา ผลที่เกิดขึ้นตามมานะครับมันจะคล้ายๆกับการช็อคที่เกิดจากภาวะติดเชื้อก็คือว่ามันจะมีการขยายตัวของเส้นเลือดเนี่ยทั่วร่างกายหรืออาจจะพูดได้นะครับว่าจริงๆแล้วการช็อคแบบที่3แบบที่4เนี่ยมันมีความคล้ายกันอยู่ก็คือผลสุดท้ายเนี่ยมันจะคล้ายกันก็คือเส้นเลือดในร่างกายเนี่ยมันขยาย จนความดันเลือดเนี่ยตกเพียงแต่ว่าสาเหตุหรือว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันต่างกัน แล้วก็มาถึง ช็อคประเภทที่5นะครับประเภทสุดท้ายที่เราจะคุยกันก็คือการช็อคที่เรียกว่า neurogenic shock นะครับ คำว่า neuro เนี่ยแปลว่าประสาททีนี้ neurogenic shock ก็คือการช็อคภาวะช็อคเนี่ยที่เกิดจากความผิดปกติของระบบประสาทก็อย่างที่เราเคยคุยกันไป ใน episode กันก่อนนะครับว่าเส้นเลือดเนี่ยมันสามารถถูกควบคุมโดยเส้นประสาทนะครับหรือระบบประสาทก็คือเส้นเลือดจะหดตัวหรือขยายตัวเนี่ยมันขึ้นกับการทำงานของ สมองด้วยนะครับแล้วก็ไขสันหลังด้วยก็คือเป็นส่วนที่เป็นเส้นประสาทที่มาเลี้ยงตัวเส้นเลือด ทีนี้ถ้ามีความผิดปกติของระบบประสาทการควบคุมการหดหรือขยายของเส้นเลือดเนี่ยมันก็จะเสียไป ผลก็คือเส้นเลือดเนี่ยมันจะขยายตัวแล้วความดันเนี่ยก็จะตกลงดังนั้นนะครับก็คือผลสุดท้ายเนี่ยมันจะไปคล้ายกับแบบที่3แบบที่4ที่เราคุยกันไปนะครับก็คือเส้นเลือดมันขยายตัวเพียงแต่สาเหตุเนี่ยมันเกิดที่มาจากระบบประสาท ภาวะนี้จริงๆก็เจอไม่บ่อยมากนะครับแล้วก็หลายครั้งมันจะเกี่ยวข้องกับการเกิดอุบัติเหตุที่ทำให้หลังหัก เพราะเส้นประสาทที่ควบคุมการหดขยายของเส้นเลือดเนี่ยมันมาจากไขสันหลังถ้ามีเหตุอะไรก็ตามนะครับที่ทำให้ตัวไขสันหลังของเราเนี่ยมันบาดเจ็บเนี่ยตรงนี้ก็จะเสียไปโดยสรุปนะครับภาวะช็อกเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรก็ตามนะครับผลสุดท้ายของมันเนี่ยก็คือจะทำให้ความดันเลือดเนี่ยมันตกลงมากจนกระทั่งเลือดเนี่ยไปเลี้ยงส่วนอวัยวะที่สำคัญต่างๆในร่างกายเนี่ยไม่พอเพียง โดยเฉพาะอวัยวะที่ค่อนข้างไวต่อการขาดเลือดมาก2อวัยวะก็คือเรื่องของสมองกับไตถ้า ภาวะความดันต่ำเนี่ยนะครับหรือว่าภาวะช็อคเนี่ยมันเกิดไม่นานพอนะครับแล้วสามารถแก้ไขได้เนี่ยก็อาจจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับอาจจะไม่มีผลระยะยาวแต่ถ้าภาวะช็อคมันดำเนินอยู่นานเกินไปนะครับก็อาจจะเกิดปัญหารุนแรงตามมาได้เช่นสมองขาดเลือดนะครับหรือว่าถ้าเป็นไตเนี่ยอาจจะเกิดภาวะที่สมัยก่อนเราเรียกว่าภาวะไตวายเฉียบพลันนะครับปัจจุบันเนี่ยจะเรียกว่าเป็นไตบาดเจ็บเฉียบพลันนะครับซึ่งเรื่องของไตเนี่ยเป็นซีรีส์ที่เราจะคุยกันต่อในซีรีส์หน้านะครับเราจะพูดเรื่องของไตกันแล้วผมจะคุยให้ฟังด้วยนะครับว่าไอ้ภาวะไตบาดเจ็บเฉียบพลันเนี่ยมันเป็นยังไง และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวนะครับที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับหัวใจนะครับผมก็เลยอยากจะขอจบซีรีส์ของหัวใจไว้ตรงนี้เลยนะครับก็หวังว่าที่เล่ามานะครับมันจะทำให้เข้าใจเกี่ยวกับการทำงานของหัวใจเนี่ยมากขึ้น แล้วเรามาเจอกันใหม่ในซีรีส์หน้านะครับก็คือเรื่องของไตนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์ที่ทำให้นะครับหรือว่าเรื่องที่เล่าให้ฟังนะครับแล้วอยากสนับสนุนนะครับหรืออยากเป็นกำลังใจให้เนี่ยง่ายๆนะครับก็ฝากกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเขียนคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ใน episode หน้านะครับสวัสดีครับ